สวัสดีครับมาพบกับผมเม้งจากช่องโปรแกรมเมอร์มือใหม่ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนในเรื่องของกฎของโอห์มนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับก็จะมีการคำนวณแล้วก็มีการต่อวงจรด้วยนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้มันลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีการเพิ่มสูตรใช้งานเข้ามานะครับเป็น เวอร์ชั่นปรับปรุงนะครับของคลิปวิดีโอที่เคยลงไปแล้วนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ถ้ายังจำก็ได้ครับในกฎของโอห์มเนี่ยมันก็คือ รูปนี้ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยม VIR นะครับ VIR นะครับถ้ายังจำรูปนี้ได้อยู่นะครับ V คืออะไรครับ V ก็คือแรงดันนะครับหน่วยเป็นโวลต์นะครับ I คือกระแส หน่วยเป็นแอมป์นะครับ R ความต้านทานหน่วยเป็นโอห์ม นะครับถ้าเขียนสูตรออกมานะครับ อยากรู้อะไรให้ปิดตัวนั้นครับสมมุติอยากรู้ V ใช่ไหมครับ V ก็จะเท่ากับ I นะครับ คูณอยู่กับ R อยากรู้ I ปิด I ครับก็จะได้เป็น I นะครับ เท่ากับ V ส่วน R อยากรู้ R ปิด R ก็จะเท่ากับ V ส่วน I นะครับ R เท่ากับ V ส่วน I นะครับอันนี้คือสูตรในกฎของโอห์ม ซึ่งมันก็จะมีสูตรที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็คือตัวกำลังไฟฟ้านั่นเองนะครับมันก็จะเป็น I นะครับ V P แล้วก็ R นะครับ ซึ่งถ้าจะไปจำเนี่ยตัวนี้มันจะมีถึง12สูตรด้วยกันให้เรา จำตัวหลักๆเอานะครับหรือว่าไปท่องจำมาก็ได้ ในที่นี้นะครับตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย P จะเท่ากับ V คูณ I นะครับ V คูณ I ตัวนี้ ซึ่งตัว V เนี่ยก็จะแบ่งไปได้อีก3สูตร R ก็ได้อีก3นะครับ P ก็อีก3 I ก็อีก3นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากที่ดู ตัวสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะมาอธิบายนะครับว่า มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเนี่ยกฎของโอห์มตัว VIR ตัวนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบเหมือนก๊อกน้ำแล้วกันนะครับ ก๊อกน้ำ มองให้เป็นก๊อกน้ำนะครับ อันนี้ที่เปิด อันนี้เป็นก๊อกน้ำนะครับ ซึ่งนะครับตัว V เนี่ยเปรียบเสมือน แรงดันนะครับที่ผลักดันน้ำออกมานะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับ ส่วนน้ำที่ออกมาเนี่ยคือ I นะ V แรงดันผลักน้ำออกมา I ก็คือเป็นน้ำนะครับ ส่วน R ก็คือเป็นตรงนี้ครับ เป็นที่หมุนเปิดปิดก๊อกน้ำ ถ้าสมมุติว่านะครับ ตามกฎของโอห์มใช่ไหมครับ I เนี่ย I มันเท่ากับ V ส่วนด้วย R ถูกไหมครับ I เท่ากับ V ส่วน R ถ้าสมมุติ R มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ I ก็จะน้อยลงนะครับ เปรียบดังเช่นก๊อกน้ำแรงดันเท่าเดิมถูกไหมครับ แต่ว่าเมื่อเรามีการหมุนก๊อกน้ำนะครับ หมุนก๊อกน้ำจนปิดมาถึงครึ่งหนึ่ง I จากที่มันวิ่งได้เต็มๆ มันก็จะวิ่งได้น้อยลงนะครับ ก็คือ ความต้านทานนะครับ มีผลต่อกระแสนะครับ ถ้าตามสูตรนี้นะครับ สมมุติว่าตอนเริ่มต้นเลยนะครับ V เนี่ย ผมให้ V เท่ากับ 12 นะครับ R เนี่ย ให้เป็น 1 นะครับ ให้เป็น 1 ก็คือยังไม่มีการเปิดปิดเลย ตรงก๊อกน้ำตรงนี้ ยังไม่มีการปิดลงนะครับ ก็คือเปิดให้น้ำมันไหลสะดวกI มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ 12 ถ้าสมมุติว่าผมปิดน้ำลงมานะครับ วางครึ่งนึง ก็ได้เท่ากับว่า I เนี่ย V เนี่ยเท่ากับ 12 เหมือนเดิมนะ V เท่ากับ 12 ผมเปลี่ยนแค่ตัว R นะครับ R ปิดครึ่งนึงประมาณ 100 แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น I จะเท่ากับ 0.12 เห็นไหมครับ R มากนะครับ I ลดนะครับ ตามกฎของโอห์มเลยนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง V I R นะครับเปรียบเทียบตรงนี้ พอจะมองภาพออกใช่ไหมครับ มาดูโจทย์แรกกันนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ง่ายๆเนาะค่อยๆขยับไปนะครับ โจทย์อยาก รู้ V นะครับ ซึ่ง V เท่ากับอะไรครับ ในกฎของโอห์ม V นะครับ มันเท่ากับ I คูณอยู่กับ R ถูกไหมครับ I รู้ยัง รู้แล้ว R รู้แล้วนะครับ แทนค่าลงไปเลย ในที่นี้ I เราเท่ากับเท่าไหร่ครับ 50ตัวมิลลิ มิลลิคืออะไรครับ มิลลิคือคำอุปสรรคนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องคำอุปสรรคอะไรเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าค่ามิลลิเป็นค่าเท่าไหร่ มิลลิไมโครนาโนพิโกแอตโตอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไล่ลงมา ซึ่งมิลลิเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ มันจะคูณอยู่กับ10ยกกำลังลบ3นะครับตัว m เนี่ยมิลลิเนี่ย แล้วก็ อันนี้คือ I นะครับ I 50คูณ10กำลังลบ3ตัวมิลลิเนี่ย ตัว m เนี่ยเท่ากับ10กำลังลบ3ทีนี้ตัว R มาดูฝั่งตัว R กันบ้างนะครับ R ก็คือ 2K 2K ตัว K เนี่ย มันจะเท่ากับ10ยกกำลัง3พอแปลงออกมาปุ๊บจะเป็นค่าเท่าไหร่ครับ50คูณอยู่กับ10ยกกำลังลบ3เนี่ยหมายถึงมีเลข0อยู่3ตัว แบบนี้นะครับให้เขียนเลข0ลงไป3ตัวก่อน1 2 3แล้วตามด้วยเลข1ปิดท้าย แล้วก็ใส่จุดตรงนี้ นะครับ อันนี้คือความหมายของ10กำลังลบ3ครับ10ยกกำลังลบ3เท่ากับ0 1 2 3ตัวแล้วก็ตามด้วยเลข1ถ้า10กำลังลบ6มันก็จะเท่ากับ0 6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6ตามด้วยเลข1แล้วก็ใส่จุดตรงนี้เหมือนเดิม นี่คือความหมายนะครับ มันคูณอยู่กับ2คูณ10ยกกำลัง3คือเท่าไหร่ครับ10ยกกำลัง3ก็คือ มีเลข0 3ตัวเหมือนกันแต่ว่าเลข1ย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับก็คือ1แล้วตามด้วยเลข0อีก3ตัว นะครับ ปึ๊บปึ๊บตัดกันได้1ปึ๊บ เท่ากับ100โวลต์นั่นเอง นะ ไม่ยากเนาะถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องคำอุปสรรคสามารถเข้าไปอยู่ในคลิปเก่าๆผมได้นะครับผม มาดูในตัวอย่างที่2กันบ้างนะครับตัวอย่างที่2นี้เขาอยากรู้ I นะครับ ถ้ายังจำกฎของโอห์มได้ I เท่ากับอะไรครับ I มันเท่ากับ V ส่วน R ถูกไหมครับแล้วก็แทนค่าเข้าไปได้เลยV รู้แล้วนะครับ R ก็รู้แล้ว V มีค่าเท่ากับ5นะครับส่วน R มีค่าเท่ากับ10ปึ๊บ10หาร5ได้เท่ากับ 0.5 แอมป์ นะครับคำตอบ มาดูโจทย์ที่มัน advance ขึ้นอีกนิดนึงนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมีการต่อตัวต้านทานเข้ามาเนี่ยเพิ่มเป็น3ตัว การต่อวงจรแบบนี้เขาจะเรียกว่าการต่อแบบวงจรอนุกรมนะครับ อนุกรมคืออะไรครับคือการนำตัวต้านทานนะครับมาต่อกันนะครับหัวต่อท้ายนะครับ หัวต่อท้ายหัวต่อท้ายไปเรื่อยๆแบบนี้ เรียกว่าการต่ออนุกรมนะครับซึ่งในวงจรอนุกรมเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติอยู่ก็คือข้อแรกนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรเนี่ยไม่ว่าเราจะวัดที่จุดไหน มันจะมีค่าเท่ากันทั้งหมดนะครับ ข้อที่2นะครับ เมื่อเรานะครับวัดแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย วัด ทุกตัวรวมกันมันจะมีค่าเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ อันนี้คือ คุณสมบัติของวงจรอนุกรมนะครับ ทีนี้มาดูวงจรกันบ้าง เขาอยากรู้อะไรบ้างครับในนี้ เขาอยากรู้ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ก็คือ แรงดันที่ตกคร่อมตัว R1 R2 R3 แล้วก็กระแสที่ไหลในวงจร เราจะต้องหาอะไรก่อนครับ เราต้องหา I ก่อนนะครับ I เท่ากับอะไรครับ V ส่วนด้วย R ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราจะใช้โวลต์ของตัวไหน โวลต์ของตัวไหน เราก็ใช้โวลต์ของตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นวงจรอนุกรมนะครับ แรงดันก็คือ 12 โวลต์นะครับ ส่วน R ตัวนี้ นะครับ เราจะใช้ R รวมนะครับ R รวม ก็คือนำ R1 นะครับ มาบวกกับ R2 บวกกับ R3 มันก็จะเท่ากับนะครับ 5 บวกกับ 10 บวกกับ 15 เท่ากับนะครับ 12 ส่วน 30 เท่ากับ 0.4 แอมป์นั่นเอง อันนี้คือ I รวมนะครับผมจะใส่ตรงนี้นะ IT ก็คือ I total หรือ I รวม RT ก็ R total หรือ R รวมนะครับ เมื่อเราได้ I แล้ว เราก็จะสามารถที่จะหาตัว V ตรงนี้นะครับ คือแรงดันที่ตกคร่อม R1 แล้วก็ท่องเหมือนเดิมครับ กฎของโอห์มว่ายังไง V เท่ากับ I คูณ R ถูกไหมครับ V เท่ากับ I คูณ R I ในที่นี้นะครับ เรามี I เดียวก็คือกระแสไหลเท่ากันทั้งวงจรเนี่ย IT นะครับ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ 0.4 ถูกไหมครับนะเราก็จะใช้ IT I คูณ R R ในที่นี้ V1 นะครับ แรงดันตกคร่อม R1 เราก็ต้องใช้ตัว R1 นะครับมาคำนวณ ก็จะเป็น R1 นะครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ เห็นไหมครับ เราก็แทนค่าได้แล้วนะครับ ก็คือ 0.4 คูณอยู่กับ 5 เท่ากับ 2 โวลต์ V2 ก็เช่นกันนะครับ V2 ก็เท่ากับ IT คูณอยู่กับ R2 นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.4 คูณ 10 มีค่าเท่ากับ 4 โวลต์ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ V3 เท่ากับ IT คูณอยู่กับ R3 ครับเท่ากับ 0.4 คูณ 15 เท่ากับ 6 โวลต์ ทีนี้เรามาตรวจคำตอบกัน ยังจำคุณสมบัติกันได้ใช่ไหมครับตัววงจรอนุกรม คุณสมบัติเขาบอกว่าเมื่อนำแรงดันที่ตกคร่อมแต่ละตัวเนี่ย ตัว R แต่ละตัวเนี่ยมารวมกันมันจะมีค่าเท่ากับแรงจ่ายเห็นไหมครับ6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12เห็นไหมครับ ก็คือ นำพวกนี้มาบวกกันจะมีค่าเท่ากับแรงจ่าย แสดงว่าเราคำนวณถูกต้องนะครับ ตัว V1 นะครับเราหาค่าได้แล้วมีค่าเท่ากับ2โวลต์นะครับ V2 เท่ากับ4โวลต์ แล้วก็ V3 เท่ากับ6โวลต์ IT มีค่าเท่ากับ 0.4 แอมป์ ทีนี้ ถ้าเราอยากหาตัวกำลังเนี่ยหาได้ยังไงครับ ลองเปิดสูตรขึ้นมาเลย P เนี่ย มันเท่ากับ V คูณ I ถูกไหมครับอันนี้คือสูตรแรกเนาะ P เท่ากับ V คูณ I ถ้าสมมติผมอยากหาแรงดัน ถ้าสมมติผมอยากหากำลังที่ตัว R2 หาได้ยังไงครับ ถ้าเราเขียนใหม่มันก็จะได้เป็นนะครับ P1 เนี่ยP2 เนี่ย เขียนใหม่นะครับจะได้เป็น P2 มันก็เท่ากับ V อะไรครับ V2 คูณอยู่กับ I T นะครับ แทนค่าเข้าไปนะครับ V2 มีค่าเท่ากับ4โวลต์คูณอยู่กับ 0.4 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 1.6 วัตต์ เห็นไหมครับ ทำให้หมดทุกตัวเลยดีกว่านะครับทำให้หมดทุกตัวเลย P1 ก็เท่ากับ V1 คูณอยู่กับ IT นะครับ ก็เท่ากับ V1 ได้2นะครับคูณอยู่กับ 0.4 มีค่าเท่ากับ 0.8 วัตต์ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ P3 เท่ากับ V 3 คูณกับ IT เท่ากับ V3 เท่ากับ6นะครับคูณอยู่กับ 0.4 มีค่าเท่ากับ 2.4 วัตต์ ทีนี้เราเอากำลังทั้งหมดมารวมกันนะครับก็คือ P รวมเนี่ย PT เท่ากับนะครับ P1 0.8 บวก P2 1.6 บวก P3 2.4 มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ 4.8 วัตต์นะครับ 4.8 วัตต์ มองเห็นหรือเปล่า ปึ๊บ 4.8 วัตต์ครับ อันนี้คือกำลังรวม ตอนนี้เราได้กำลังรวมแล้วก็คือ 4.8 วัตต์ ถ้าผมอยากใช้สูตรอื่นทำได้หรือเปล่า เราได้ PT มานะครับ โดยการ ใช้สูตรนะครับ P เท่ากับ VI ตัวนี้ PT เราได้เท่ากับ 4.8 วัตต์ ถ้าผมใช้สูตรอื่นจะได้ไหมนะ เพราะมันมีถึง 3 สูตรเลย สูตรที่2นะครับ ตัว P เนี่ย P เท่ากับ I กำลัง2คูณอยู่กับ R ครับ I กำลัง2คูณอยู่กับ R แล้ว I กำลัง2มันคืออะไรครับ มันก็คือ IT ยกกำลัง2ถ้าผมอยากหา PT นะครับกำลังรวมของทั้งวงจร โดยใช้สูตรนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ PT เท่ากับ IT กำลัง2คูณอยู่กับ RT แทนค่าเข้าไปนะครับ I กำลัง2ก็คือ 0.4 ยกกำลัง2คูณอยู่กับ RT นะครับ RT ก็คือเอา R มารวมกันทั้งหมด จะได้เท่าไหร่ครับ 30 คำนวณออกมาเสร็จสับปุ๊บได้เท่ากับ 4.8 วัตต์ เห็นไหมครับ สูตรนี้ กับสูตรนี้ มีค่าเท่ากัน อันนี้คือค่าที่เราได้มาถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งเลย ก็คือสูตรของวงจรแบ่งแรงดัน เพราะอะไรถึงใช้สูตรนั้น เพราะว่าเจ้าตัววงจรอนุกรมเนี่ยมันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวงจรแบ่งแรงดันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เราต่อ R อนุกรมกันเนี่ยแรงดันที่มันไหลผ่านไปเนี่ย มันก็จะไปตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวค่าน้อยค่ามากก็ขึ้นอยู่กับความต้านทานของมัน ซึ่งสูตรของเนี่ย การหาแรงดันตกคร่อมแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่เป็นวงจรแบ่งแรงดัน นะครับ ก็คือ VK เท่ากับ V คูณอยู่กับ RK นะครับแล้วก็ส่วนด้วย RT เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งงงนะครับอย่าเพิ่งงง ความจริงคือใช้งานง่ายนะครับ ตัว K เนี่ยให้เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวเลขนะครับจาก 0 ถึง n ก็คือ จะเป็นเลขไหนก็ได้รันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากหาตัวเนี้ยแรงดันที่ตกคร่อม ตัว R1 เราก็จะแทนค่ายังไงครับ มันก็จะเป็นสูตรใหม่ขึ้นมาเลยก็คือ V K นี่ก็เปลี่ยนเป็นเลข1ครับ V 1ส่วนด้วย V ตัวนี้ก็คือ 12 นะครับ V ตัวนี้คือแรงจ่ายนะครับ คูณอยู่กับ RK ก็คืออะไรครับ RK ก็คือ R1 ครับ R1 ก็คือ 5 ส่วนด้วย RT ก็เอา R มารวมกันเหมือนเดิม ส่วนด้วย 30 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 60 หาร 30 มีค่าเท่ากับ 2 โวลต์นะเห็นไหมครับ ตรงกันเลย เห็นไหมครับว่ามันสามารถใช้งานได้เหมือนกัน ใครถนัดวิธีไหนก็ลองใช้วิธีนั้นไปนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้ เป็นวงจรขนานนะครับ วงจรขนานก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเราเอาตัวต้านทานเนี่ยมาต่อขนานกัน ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งนะครับคุณสมบัติของวงจรขนานเนี่ยมันจะกลับกันกับของวงจรอนุกรมนะครับ วงจรขนาน นะครับ ค่าแรงดันจะเท่ากันทุกจุดเลย ถ้าเราวัดตรงไหนก็ช่างในวงจรนะครับ เพราะอะไรมันเหมือนกับเรา R เนี่ยมาต่อคร่อมแรงจ่าย เมื่อเราวัดที่ตรงนี้มันก็จะได้ 12 ตรงนี้ก็จะได้ 12 ตรงนี้ก็จะได้ 12 เหมือนกัน แต่ว่ากระแสที่มันไหลในวงจรเนี่ย มันจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวต้านทานที่ต่อ เห็นไหมครับ ตัว I1 เนี่ยก็จะได้ค่าเท่านึง I2 I3 ก็ได้ค่าเท่านึง แต่เมื่อนำ I มารวมกันเสร็จปุ๊บ มันจะมีค่าเท่ากับกระแสรวมของทั้งวงจรเลย เห็นไหมครับ ว่ามันต่างกันยังไง วงจรอนุกรม เป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับ ชื่อวงจรแบ่งแรงดันก็คือแรงดันจะไม่เท่ากัน นะครับ แต่เมื่อนำแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานทั้งหมดมารวมกัน จะมีค่าเท่ากับแรงจ่ายใช่ไหมครับ แต่ส่วนวงจรขนานจะเป็นวงจรแบ่งกระแส แรงดันเท่ากันทั้งวงจร แต่ว่า กระแสจะมีค่าเท่ากับ ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ ซึ่งเมื่อนำกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวมารวมกันปุ๊บ มันจะมีค่าเท่ากับ กระแสรวมของทั้งวงจรนะครับ นี่คือส่วนของที่มันแตกต่างกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือ นับคำนวณกันเลยดีกว่า ในตัวอย่างนี้นะครับ เขาต้องการที่จะรู้อะไรบ้างครับ อยากรู้ i1 i2 i3 แล้วก็ it อยากรู้ i1 ทำยังไงครับ i เดี๋ยวผมเขียนสูตรธรรมดาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะงง i เท่ากับ v ส่วนด้วย r ถูกไหมครับ ถ้าเราจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าเป็น i1 ล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็น i1 ก็เท่ากับ v ส่วนด้วยอะไรครับ r1 แทนค่าลงไปเลย v ก็คือแรงจ่ายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แรงดันมาเท่ากันทั้งวงจร ก็คือ 12 ส่วนด้วย R1 ก็คือ 5 นะ ปึ๊บ ได้ 2.4 แอมป์ I 2ก็จะเท่ากับ V ส่วน R 2เท่ากับ 12 ส่วน 10นะครับเท่ากับ 1.2 แอมป์ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ I 3ก็จะเท่ากับ V ส่วน R 3เท่ากับ 12 ส่วน 15 เท่ากับ 0.8 แอมป์ เมื่อเรานำนะครับ I 1บวก I 2บวก I 3เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ I รวมของทั้งวงจรครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับ 4.4 แอมป์ ในวงจรขนานนะครับ เราก็สามารถที่จะหา กำลังไฟฟ้าได้เหมือนกัน ก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ P เท่ากับ V คูณ I เราอยากรู้ P1 ก็ทำเหมือนเดิมครับ P1 ก็เท่ากับ V คูณอยู่กับ I1 นะครับ ก็จะเท่ากับผมขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ V ก็คือแหล่งจ่ายนะครับ 12 โวลต์ คูณอยู่กับ I1 เราหาได้แล้วนะครับ คือ 2.4 มีค่าเท่ากับ 28.8 วัตต์นะครับ ถ้าเราอยากหาตัวอื่นเราก็สามารถหาได้เหมือนกัน ก็ใช้สูตรเหมือนเดิม เราจะใช้สูตรอื่นก็ได้นะครับ ตัว P เนี่ยมันก็มีทั้ง 3 สูตร แล้วก็ดูว่า ในวงจรเนี่ยเรามีค่าอะไรที่เราหาได้แล้วบ้าง มันขาดอะไรบ้างนะ เราก็ หยิบจับสูตรที่เรามีค่าแล้วนะครับ เอามาใช้งานนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของ กำลังไฟฟ้า ตามในบ้านเรานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันก็จะมีเขียนบอกอยู่ อย่างเช่นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อย่างเช่นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ในบ้านเราสมมติเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,000 วัตต์ 220 โวลต์ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าผมอยากรู้ว่า ตัว 3,000 วัตต์เนี่ยมันกินกระแสเท่าไหร่ล่ะเวลามันทำงาน เราก็ นำสูตรกฎของโอห์มเนี่ยสามารถที่จะนำไปหาได้นะครับ ก็คือ สูตรเรามีอยู่ว่า P เท่ากับ V คูณ I ถูกไหมครับ เราอยากรู้กระแส ถ้าสมมุติเราจำได้สูตรเดียว เราก็ย้ายสมการเราก็ได้นะครับ อยากรู้ I เราก็ย้าย V ลงมาหาร มันก็จะได้เท่ากับ I เท่ากับ P ส่วน V ถูกไหมครับ ย้าย I ลงมา เราก็หาค่านะ P เท่ากับ 3,000 V เท่ากับ 220 กระแสมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับประมาณ 13.63 แอมป์นั่นเอง ไปใช้กับงานโซลาร์เซลล์ได้เหมือนกัน อย่างเช่นผมมีหลอดไฟนะครับ 12 โวลต์ 5 วัตต์เนี่ย เขาบอกมาเป็นวัตต์นะครับ เขาไม่ได้บอกมาเป็นแอมป์ ผมอยากรู้ว่าหลอดไฟ 1 หลอดเนี่ย หลอดไฟ 1 หลอดเนี่ยกินกระแสเนี่ย I เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ กินกระแสเท่ากับเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะหาค่าได้โดยใช้ สูตรนี้ก็ได้ครับ P เท่ากับ V คูณ I เราอยากหาอะไร อยากหา I ถ้าใครที่ยังจำสูตรไม่ได้เราจำได้สูตรเดียว เราก็ย้ายข้างสมการเอานะครับ อยากหา I ย้าย V ลงไปหาร ก็จะได้ I เท่ากับอะไรครับ P ส่วน V เห็นไหมครับ ย้าย I ย้าย V ลงมา แทนค่าเข้าไปก็จะได้เท่ากับ 5 ส่วน 12 กระแสที่ได้คือเท่าไหร่ครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูเลย ได้เท่ากับ 0.416 แอมป์ อันนี้คือถ้าสมมุติเราต่อ หลอดไฟ 1 หลอดเนี่ย มันก็จะกินกระแสไปที่ 0.416 แอมป์นะครับ ถ้าเราก็นำเรื่องที่เราได้เรียนไปแล้วไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าผมต่อ แบบอนุกรมจะเกิดอะไรขึ้นครับ ต่อแบบอนุกรมเนี่ยกระแสมัน เท่ากันทั้งวงจรถูกไหมครับ กระแสเท่ากันทั้งวงจร เพราะฉะนั้น แต่ว่าแรงดันมันจะตก นะถ้าเราต่อหลายหลอดเกินไป ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต่อในรูปแบบของการต่อขนาน นะครับต่อขนานก็คือ เอาไฟไป2เส้นนะครับบวกลบ แล้วก็มาจ้ำแบบนี้เลยนะหลอดไฟเนี่ยบวกลบแบบนี้ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2แบบนี้ นะครับ ต่อแบบขนานกระแสก็จะแบ่งไปแบ่งไปแต่ทีนี้เราก็มีแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับ แบตเตอรี่ลูก100 แอมป์ออย่างเงี้ย อันนี้กินไปแค่ 0.4 มันก็ยังจ่ายอีกได้อีกตั้งเยอะถูกไหมครับ เขาก็เลยนิยมต่อแบบ ขนานกัน นะและข้อดีอีกอย่างก็คือถ้าเราต่อแบบขนานเนี่ยถ้ามีหลอดไหนหลอดหนึ่งเสียหลอดอื่นก็จะไม่ดับนะครับ แต่ถ้าเราต่ออนุกรมกันเมื่อไหร่นะครับ บวกเข้าลบเนี่ยบวกเข้าลบไปเรื่อยๆปึ๊บอันนี้มาต่ออยู่กับ แบตเตอรี่ถูกไหมครับบวกลบ ถ้าหลอดที่1เสียนะครับกระแสวิ่งไปไม่ได้ ไฟไม่ติดดับหมดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าน่าจะอธิบายได้ครบถ้วนพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ยังติดปัญหาหรือว่ายังคำนวณไม่ได้นะครับ สามารถที่จะนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้ามาได้ตอบให้หมด นะครับ หรือว่าใครนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักเข้าไปได้ในเพจโปรแกรมเมอร์มือใหม่ได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ